หก วิธีปรับการกินง่ายๆ แก้ไขไขมันพอกตับค่ะ ใครนะคะที่ตรวจเจอภาวะไขมันพอกตับนะคะ หรือว่า fatty liver นะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพียงเราแก้ไขพฤติกรรมการกินนะคะ หรือว่าปรับการรับประทานอาหารนะคะ ก็สามารถแก้ไขไขมันพอกตับโดยไม่ต้องใช้ยาแล้วค่ะหนึ่งนะคะ เราจะต้องเพิ่มการรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มใยอาหารแล้วก็วิตามินให้กับร่างกายค่ะ รวมทั้งนะคะ การรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ก็จะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายด้วยค่ะสองนะคะ ก็จะเลือกรับประทานอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ หรือมีค่าการปลดปล่อยน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้าค่ะ รวมถึงนะคะ การรับประทานอาหารที่เป็นพวกธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ พวกข้าวกล้องโฮลเกรนต่างๆค่ะ หลีกเลี่ยงเลยนะคะ การรับประทานอาหารพวกข้าวขัดขาวค่ะ หรือแป้งนะคะ ที่ผ่านกระบวนการทำให้ย่อยและดูดซึมได้ไวค่ะสามนะคะ จะต้องควบคุมแล้วก็จำกัดปริมาณนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ รวมไปถึงจำกัดปริมาณแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง แล้วก็ลดการรับประทานน้ำตาลหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลด้วยค่ะสี่นะคะ ให้เราเพิ่มการรับประทานไขมันจากปลาค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีโอเมก้าสามนะคะ เช่นปลาทะเลน้ำลึกปลาแซลมอนปลาทูนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกอะโวคาโดต่างๆค่ะ หรือว่าเป็นพวกถั่วเปลือกแข็งก็ได้นะคะห้านะคะ แนะนำรับประทานอาหารนะคะ ตามหลักแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของการรับประทานผักผลไม้ การรับประทานปลานะคะ ให้เรารับประทานพวกน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์สีแดงหรือว่าพวก red meat ต่างๆค่ะสุดท้ายนะคะ หก นะคะ ก็คือให้ลองปรับเปลี่ยนการรับประทานโปรตีนนะคะ ให้มารับประทานพวกโปรตีน plant-based มากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีการเสริมเพิ่มเติมนะคะ ให้รับประทานแบบ ไอ เอฟ นะคะ ค่ะ ก็คือกิน แปด ชั่วโมง อด สิบหก ชั่วโมงนะคะ เพื่อควบคุมนะคะ ในช่วงที่เราอดอาหารเนี่ย ให้ร่างกายนะคะ นำพลังงานจากตับไปใช้นะคะ หลังจากนั้น แปด ชั่วโมงก็ทานอาหารตามปกติตามที่แนะนำไปนะคะ รวมถึงนะคะ ให้เราออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ จะมีการนำพลังงานจากตับออกไปใช้ค่ะ ก็จะลดไขมันพอกตับได้ค่ะ